ตอนนี้อยู่ระยองครับทุกสัตว์ตกปุ๊บเลยครับอยู่ระยองนะครับสวัสดีครับไปไหมครับไปไปน้อปไปโอเคเราก็ลังไปหาดแม่ลำพึงนะครับีเหรอ

โอ oh, ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยคนเขาต้องมีมโอ้ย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 คนเขาต้องมีธรรมะที่โอ้ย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 หยุดโอ้ยจะตาย 帅要塞，快、right,！不不不不不